กลับมากันแล้วนะครับผมกลับเบรกที่สองของเราเองกับช่วงอย่าดีแต่ปาก <laughs> เยอะไปละ
ทำไมดูร่าเริงขนาดนี้ล่ะ
ร่าเริงมากช่วงนี้เนี่ยช่วงที่เราจะมาถกเถียงกันอย่างสุดฤทธิ์สุดเดชนะ
ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องนะเป็น topic ที่ใครหลาย ๆ คนก็พูดถึงกันอยู่ด้วยนะคะตอนที่ได้ดูละครบางเรื่องที่แบบโอ้โห
อืม
แรง
แรง
นี่ค่ะหรือว่าบางเรื่องที่แบบโอ้ยมันแข่งกันน่าดูเลยนะช่องนี้กั่บช่องนี้อะไรอย่างนี้นะ
ใช ดูน้ำลายหกไปหลายเม็ดเลย
<laughs> หรือว่าพี่จะชอบเป็นพิเศษเชื่อหนูไหม
นะฮะ <laughs> เห็นด้วยหรือไม่ครับที่ละครไทยต้องมี love scene เยอะๆส่งมาได้นะครับ
อ่ะนะคะ
4825555 นี่นะครับผมผู้โชคดีช่วงที่ 4 จะมีการจับฉลากนะครับ รับไปเลยของขวัญของเรานี่เมาส์
ถูกต้อง
Mthai โดนใจทุกคลิกกันเอง วิธีใช้เนี่ยเขาบอกว่าสัมผัสตัวเมาส์ด้วยความรักและเอ็นดูนะครับผม รักคลิกกันทีที่โดนใจ นี่ด้วยความเอ็นดูนะ ส่งเข้ามาเยอะแล้วกันนะสำหรับ
<laughs> นะคะ
topic นี้นะครับผม
ถูกต้องนี่ค่ะแต่ว่าตอนนี้อย่าให้เสียเวลา
ทำไม อย่าเสียเวลาเลยดีกว่า
เรามาถกเรามาเถียงกันดีกว่า
<laughs> พี่ชายเห็นด้วยเปล่า
หนูเห็นด้วยค่ะ
โอ้ย
เพราะหนูเป็นผู้หญิงที่มีความรักอยู่ในหัวใจ เอาสิ
ถึงจะเห็นหน้าตาเราเนี่ยนะรามกลามกขนาดนี้เนี่ยนะ แต่เรา
แต่พี่คิดว่า
ก็ไม่เห็นด้วยไม่จำเป็นต้องมีเลย love scene มีทำไมเยอะแยะมันเยอะเกินไป
ประเด็นแรกนะคะ
อย่างไร
love scene เนี่ยหรือว่าฉากที่เขากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันนะคะเป็นสิ่งที่มนุษย์เราเนี่ยทำอยู่เป็นประจำและมนุษย์เราชอบความรักความสวยงามเพราะฉะนั้นเราต้องการดูสิ่งนี้ในละครค่ะ
ไม่มันก็โอเคไงถ้ารักกันกุ๊กกิ๊กจับมือกันเอาหัวชนกันแบบว่าไปดูหนังกินข้าวมันก็น่ารักดีอยู่แล้วไง
อ่ะ
ไม่ต้องถึงกับแบบว่าต้องแบบมาแบบเธอตบเพี้ยดึงหน้ามา
เดี๋ยวก่อน
จุ๊บจุ๊บจุ๊บอะไรอย่างเงี้ยมันแบบ
หนังคุณพิสารสุดๆ
มันเกินไปมันเกินไปจริงมันเกินไปจริงๆหนังไทยเนี่ย
ไม่แต่จริงๆแล้วถ้าสังเกตดู love scene หนังไทยเนี่ยเขาจะไม่ค่อยอลังฉางเท่าไหร่
ไม่อลังชา
ไม่อลังฉางคืออย่างสมมติพระเอกนางเอกเอาซื้อก็ใกล้กันเนี่ยนะคะเขาก็จะตัดไปที่โคมไฟก็ไม่ได้เห็นอะไรให้เราไปจิ้นจินตนาการเอาเองซึ่งตรงนี้ก็คือแล้วแต่คนน่ะ
แต่ทิชามันเยอะขึ้นเรื่อยๆนะต้องบอกให้นะคือเมื่อก่อน
ว่าจะมองยังไง อ่ะเดี๋ยวนี้เป็นยังไง
ไม่มีเลยเมื่อก่อน
อ่ะเดี๋ยวนี้เขาเมื่อก่อนตัดโคมไฟ
ไม่แค่สมมติ love scene ก็แบบตึ๊บตึ๊บแล้วตัดเข้าโคมไฟไปเลยเดี๋ยวนี้นี่จะมีจูบจริง
ตึ๊ บตัดอาถูก
ถูกไหมมีจูบจริงมีหอมแก้มมีแบบจากกับหลายๆฉากที่แบบว่าเห็นแล้วแบบมันแบบมันรับไม่ได้ฮะมันอิจฉา <laughs> บางทีดาราก็เปลืองตัวเหมือนกันไง
อยากจะเป็นดาราเหลือเกิน
เห็นไหมบางทีดาราผู้หญิงผู้ชายผู้ชายโอเคไงผู้ชายบอกว่าได้ทั้งเงินค่าตัวได้ชื่อเสียง
โอ้ โอ้
ได้จูบนางเอกสวยๆ
ถูก
มันคุ้มเหลือเกินแต่นางเอกผู้หญิงล่ะที่ผมชื่นชอบเขาน่ารักใสๆอินโนเนะอโนเนะ
อโนเน innocent
อโนเนะอโนเนะ innocent ขนาดนี้ผสมกันเลยไง
ใช่
ต้องมาโดนเสียจูบแรกให้กับดาราชายคนนี้ที่ผมไม่ชอบอ่ะ
แต่ถ้าหนูได้เล่นกับโป๊ปหนูยอมจูบจริงค่ะ
ว้า ว เห็นไหม ไม่ได้
ส่วนตัวว่าไม่แต่อย่างหนึ่ง
ต้องรักความสงวนตัวนิดนึง
จะบอกว่าฉาก love scene เนี่ยมันเป็นตัว เรียกเรตติ้งของละครเลยก็ว่าได้นะคะเรื่องไหนที่แบบว่า love scene จะจะ love scene แรงๆนี่เป็นที่พูดถึงและมีคนดูเยอะขึ้นแน่นอน
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้จัดเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเรียกเรตติ้งมันก็ดีสิ
โอ้โหจะขายของเยอะเลยนี่ว่า
ก็เป็นการขายของคนเราต้องขายของนะคะทำอะไร
โอ้โหที่ขายของขายอย่างอื่นก็ได้ฉากสวยๆของกรุงเทพแบบบรรยากาศดีๆขายเมืองนอกก็ดูไงถูกปะกิจกรรมดีๆแบบทำแบบเรื่องแบบให้มันเข้มข้นน่าติดตามดีกว่าแบบเฮ้ยโอเคช่องไหนรายการไหนมีแบบ
โอ้โห โอ้
love scene บ้างกันแข่งกันโป๊แข่งกันแบบเอ็กเซ็กแตกเงี้ย
เฮ้ยแต่ love scene ไม่ได้หมายความว่าต้องโป๊นี่นา
เออ โอ้โหบางทีมันดุเดือดนะ
ไม่เกี่ยวกัน
ดูแล้วแบบว่าโอ้โหมือเรานี่แบบจิกผ้าห่มแน่น โอ้ยโอ้โหอะไรมันจะขนาดนี้
ทำไมคุณอินขนาดนี้อ่ะ
มันน่าดูเกินไปอ่ะมันไม่ดี
เห็นไหมจริงๆแล้วผู้ชายอย่างคุณเนี่ยชอบ
ชอบดิไม่ใช่ก็ไม่ชอบ
นั่นไง นั่นไงแสดงว่ามันก็จำเป็นจะต้องมีในละครไทยของเรานะคะ
ไม่ขนาดคนชอบบอกไม่จำเป็นเลยไงบางทีมันเยอะไปมันเกลอบางทีแบบโอ้โหขนาดเริ่มต้นฉากมันผู้ชมครับเริ่มต้นเรื่องมาเนี่ยพระเอกนางเอกเดินมากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเนี่ยสะดุดอะไรก็ไม่รู้ล้มไปทับกันแล้วปากชนกันชุบ
อยากจะเจอแบบนี้ในชีวิตจริง
คือบางที มันเยอะเกินไปดิจ้า
จริงเหรอ
เยอะจูบกันทุกฉากเลยอะ
ถ้าหนูเจอในชีวิตจริงหนูว่าไม่เยอะนะ
จูบกันทุกฉากลากกันทุกตอนนะผู้ชมครับ
ลากกันทุกตอน
มันเยอะ
มันไม่ขนาดนั้นคุณ
สังคมไทยเป็นอะไรกันไปแล้วอะตอนเนี้ย
ไม่จริงๆอาจจะเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของละครบ้านเราก็ได้นะคะฉาก
โอ้โห
love scene ที่ดูแบบน่ารักน่าตื่นเต้นสดใสกุ๊กกิ๊กเกียวกาว
โอ้ เอกลักษณ์อย่างอื่นดีไหม
เช่น
<laughs> บอกว่าเช่นนี่ไงบอกว่าเราทำการยิ้มแย้ม การแบบมีสมองของหญิงไทยหน้าตาสวยไม่ต้องพึ่งมีดหมอ
โอ้โห
อะไรอย่างเงี้ยมีอะไรอยากให้โชว์ได้โชว์แบบ love scene มันเยอะไปแล้วไงเสียภาพลักษณ์เมืองไทยหมดไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะคะไม่ได้นะคะ
แต่จริงๆก็อย่างที่บอกนะคะว่าส่วนใหญ่ละครเราเนี่ยก็มาจากชีวิตจริงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยละครควรจะเสนอเรื่องราวชีวิตจริงของมนุษย์นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของการมีฉาก
เออ
love scene หรือว่ากุ๊กกิ๊กกิ๊กมันก็เป็นเรื่องจริงของชีวิตทั้งนั้น
โอ้โหแล้ว
ที่เขานำเสนอกัน
อันนี้เราว่านะ
บางทีในชีวิตจริงอาจจะแรงกว่านั้นก็ได้
เราว่าเป็นข้ออ้างดิชา ผู้จัดชอบบอกว่าทำมาจากชีวิตจริงๆเลยไม่ได้แต่งแต้มเติมอะไรไม่ได้เวอร์เกินไป
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วสมัยก่อนจะเป็นไงแต่สมัยนี้เนี่ยเขาเรียกว่าค่านิยมเนี่ยเห็นดาราทำอะไรค่านิยมคือนิยมไงนิยมต้องทำตามถูกไหมเด็กก็ทำตามไงบางทีโอเคผู้ใหญ่อย่างเราแก่ๆแล้วอย่างเงี้ยจะแบบว่า
อย่าใช้คำว่าแก่ได้ไหม
จะ มีอายุพอสมควรที่เหมาะสมและเรียนจบแล้วทำงานแล้วมีแบบชอบได้แล้วอะไรเงี้ยจะแสดงความรักกันอะไรเงี้ยมันก็โอเคอยู่
รู้สึกไม่ค่อยดี ค่ะ ก็จะเข้าใจอย่างนี้ใช่ไหม
จะหอมก้งหอมแก้มจะกอดกันที่สาธารณะมันก็ไม่น่าเกลียดมากแต่น้องๆวัยรุ่นเนี่ยหัวกินเกรียนเลยผมสั้นติ่งหูชุดนักเรียนเนี่ยไปกอดกันนะผู้ชมครับไปนั่งซบกันในร้านอาหารอย่างเงี้ยผมดูแล้วผมก็ตบโต๊ะดังฉาบพัว
ป้าบ
อิจฉา
อ่ะ
<laughs> ไม่ควรเลยไม่ควร
ไม่แต่ว่าละครบางเรื่องที่มีแบบฉากอย่างนี้เขาก็จะมีการจัดเดทละครไงว่า เท่าไหร่นะฉอเท่าไหร่ก็ว่าไปอายุเท่าไหร่นอเท่าไหร่ก็ว่าไป
ถามจริงๆเหอะมันใช้ได้ผลจริงๆเหรอ
เอาจริงๆบางเรื่องก็ต้องมีคุณพ่อคุณแม่มานั่งดูอยู่ด้วยแล้วก็จะต้องบอกอธิบายให้คุณลูกเข้าใจนะคะว่าชีวิตจริงเนี่ยทำได้แค่นี้อย่างนี้เท่านั้นอันนี้มันเป็นละครให้ดูแบบสนุกขึ้นนู่นนี่นี่นั่นอะไรอย่างนี้
เออ ไม่อะเราว่าไม่อะคุณพ่อคุณแม่นี่ตัวดีเลยนะ
จริงเหรอ <laughs> คุณแม่ตัวยุ
ลูกมาแล้วมาแล้วมาแล้วจูบจูบแล้ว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 อะไรอย่างเงี้ยบางทีมันแบบ
แต่เวลาหนูแบบดูแบบเนี้ยฉาก
เออ
love scene แล้วแบบพ่อแม่นั่งอยู่ด้วยหนูจะปิดตาตัวเองนะทำเหมือนไม่สนใจแอบไว้ว่าไม่อยากดู
เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้
<laughs> แต่ปิดท่านี้
เออไม่แต่ว่าละครจริงๆควรจะแบบ create อย่างอื่นมากกว่าป่ะ
อ่า
เนื้อเรื่องที่เข้มข้นตัวละครที่แบบเล่นืเก่งๆนะฮะทำให้คนดูแบบว่าติดตามไปได้แบบมันอินกว่านี้
อ ม อืมอืม
ไม่ใช่แบบจะมารอดูอย่างเดียวเลยอะรอดูเมื่อไหร่จะได้กันสักทีว่าพระเอกนางเอกเนี่ย
อุ้ยแต่อันนั้นหนูรอดูจริงๆนะ
บางทีคนรออะไรไงละครดียังไงไม่สนใจเลยนะรอเมื่อไหร่จะได้กันเมื่อไหร่จะจูบกันรออยู่นั่นแหละบางทีแบบเนื้อหาละครจริงมันหายไปไง
เอาเป็นว่าหนูสนับสนุนให้มีค่ะ
โอ้
แต่นั่นแหละอย่างที่บอกกันนะว่าเวลาจะมีฉาก
ฮะ
love scene อะไรมันก็ควรจะอยู่ในความพอเหมาะพอควรแหละ
ถูก
เนาะก็อาจจะมีแค่นี้พออย่างที่บอกอย่างสมัยก่อนหนูว่าโอเคนะตัดไปที่โคมไฟ
ให้คิดกันเองไงให้ imagine กันไป
ให้คิดกันเองไม่ประเจิดประเจิงนะคะน้องๆเขาก็จะยังไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วเขาทำอะไรกันต่อหลังจากโคมไฟ
ไม่รู้เลย
น้องๆไม่รู้
โคมไฟสั่นด้วยนะ
โคมไฟสั่นแต่น้องๆไม่รู้เขาทำอะไรกัน
กึกกักกึกกัก แผ่นดินไหว
เออ
แน่ๆเลยท่านผู้ชมครับและอีกอย่างนึงมันความเปลืองตัวผมคิดอยู่นะมันเปลืองตัวมากนะสมมติทิชาเล่น
นะคะ
MV เพลงหน้าอย่างเงี้ย
อืม อืม
มี love scene ทิชาจูบจริงอะไรจริงอย่างเงี้ยหรือนิวเคลียร์จูบจริงอะไรจริงอย่างเงี้ย
ก็ถ้าเล่นกับอนันดาหนู ทุ่มเลยพี่ สุดตัวอนันดาก็ได้มาริโอก็ดีนะคะ
แฟนคลับจะมองยังไงพี่ทิชาทำอย่างนี้ได้ยังไงคะ
เออจริงด้วย
ถูกป่ะเป็นเยาวชนเขาก็มองไม่ดีไงและอีกอย่างแฟนจริงๆอย่างเงี้ยชีวิตครอบครัวอย่างเงี้ยสมมติดาราคนไหนมีแฟน
อืม อืมอืม
ทะเลาะกันเลยนะยอมไม่ได้นะ
อ่า
ผมยอมไม่ได้หรอกผมมีแฟนดาราอย่างเงี้ยไปจูบกับคนอื่นผมไม่ยอม
โอ้คุณยอมมาคุณไม่ยอมเหรอ
ไม่ยอม
คุณรู้สึกถึงมันจะเป็นงานคุณก็หึงเหรอ
ผมต้องเอาคืน
อุ้ยทำยังไงล่ะคะเอาคืน
จูบคนอื่นบ้าง
อุ้ยน่าเกลียดมากจริง
จะได้เสมอกันมันรับไม่ได้จริงๆมันแบบไม่อยากจะดูอ่ะเห็นแล้วแบบ
ทนไม่ได้เหรอ
โอ้โหพระเอกก็หล่อกว่าเราซะด้วยล่ำกว่าเราดีกว่าเรา
แล้วคุณคิดดูถ้าคุณเป็นแฟนชมพู่อารยาขึ้นมาทำไงล่ะ
ผมยอมฮะ
<laughs> นั่นไง
พูดผมยอมเถอะครับ
น่าเกลียดมาก
สวยขนาดนี้ทำอะไรทำเลยครับผมไม่มีหือไม่มีเออ
ไม่ได้เลยจริงๆนะคะ
ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
แต่ก็จริงๆนะเดี๋ยวนี้รู้สึกได้เลยว่าการมีฉาก love scene เนี่ยเป็นเรื่องที่กำลังแข่งขันกันอยู่ยิ่งเรื่องไหนดุเดือดนะ
ยิ่งดัง
ยิ่งดัง
สังคมยิ่งให้คำยอมรับ
นะคะเดี๋ยวนี้ MV ก็เริ่มมีแบบว่า love scene
เริ่มมีเยอะเริ่มมีเยอะ
จูบกันจริงอะไรอย่างงี้กันแล้วนะ
ซึ่งจริง MV ดีๆไม่ต้องมี love scene ก็ได้ถูกไหมอย่างเพลงรักโง่ๆอย่างเงี้ย
ถูก
ผมดูแล้วแบบนางเอกก็น่ารักใสๆพระเอกก็น่ารักแล้วแบบมันก็แบบน่ารักดีอ่ะ
น่ารัก ก็ดูแบบเนื้อเรื่องเอา
ดูแล้วก็แบบก็ซึ้งไม่ใช่แบบสุดท้ายมาจูบกันได้กันอะไรเงี้ยอาจจะแบบไม่ชอบเท่าไหร่ใช่อย่างเพลงของทิชาเองก็เหมือนกันมาเต้นอะไรสวยงามสวยงามอะไรเงี้ยอาจจะถูกกับแย่งซีนด้วยการจูบเพียงฉากเดียวอ่ะยอมเหรอตอนเต้นมันตั้งเหนื่อยเหงื่อแตกแทบตายเนี่ย
อาจจะแรงไปนิดนึง นะคะ อืม เอาเป็นว่าให้หนูเต้นต่อไปแล้วกันค่ะหนูจะเต้นให้ดีที่สุด
ใช่ไหม
<laughs> ใช่แล้วนะคะแต่ก็นะอย่างที่บอกไปค่ะทำอะไรอย่างพอเหมาะพอควรดีที่สุดแล้วนะคะ
โอ้โห ถูกต้องถูกต้อง
ฉาก love scene ก็เช่นเดียวกันนะคะก็ ฝากผู้จัดด้วยกัน
ยกนิ้วโป้งหมายความว่าไงเธอสิก็
แอบมีหน่อยก็ดี จะไม่บอกคือแอบมีหน่อยก็ดี
นะเอาล่ะ
นะคะ
SMS กันบ้างดีกว่า
มาดูกันนะคะ
ดูซิผู้ชมคิดยังไงกันบ้างนะครับ ควรมีเอ้ยไม่เอามีเลย
นี่
แต่พอดีนะ แต่ต้องได้รับคำแนะนำด้วยที่ดี
ไอ้คนนี้พูดดีนะ
ถูกต้องนะครับผมมีอะไรอีกไหมเดี๋ยวซิควรมีแต่พอดีพอดีก็พอคนเดิมส่งมา2รอบกูเราไม่อ่านกันนะฮะ2
ถูกต้องเลยนะคะ นี่เหมือนกัน
บาทเนี่ยถูกไงเพราะคนละบาทเองส่งเข้ามาเรื่อยๆเลยนะฮะ
ถูกต้อง ส่งกันมาเยอะๆนะคะอยากอ่านแบบว่าหลากหลายความคิดเห็นหน่อย
4825555 ถูกต้องโอ้โหส่งมา3อันเลยนะไม่หยุดไม่สิ้นเลย
นะคะ
ยังยืนยันนะเดี๋ยวก่อนคำแนะนำที่ดีคืออะไร
โอ้นั่นสิคำแนะนำที่ดีคืออะไร
สำหรับฉากเลิฟซีนที่ดีคืออะไร
อาจจะต้องมีคำแนะนำใต้ฉากนั้น
อ่ะมาละทอทอนะครับนักข่าวสาวสุดสวยครับแจ็คไทยไทย
สวยครับ ไทย
ไทยอะไรนะทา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 อะไร
มีมากไปมันดูไม่ดีนะคะ love scene มากเกินไปมันไม่เหมาะกับสังคมไทยครับ
ไม่เหมาะกับสังคมไทยฟลุก
ถูกต้องนะคะ
อ๋อทอทอเมื่อกี้คือทักทาย
ทักทายจ้า
เซฮายนั่นเองแหมเนี่ยทอทอทักทายพี่ตูนนะครับรูปน่ารักดีค่ะน้องอิงน้องอิงเห็นด้วยหรือเปล่าเลิฟซีนของเมืองไทย
Yeah อยากรู้นะ ใช
ส่งมาได้เลยน้องอิงส่งเข้ามานะจำเป็นจะได้น่าชมยิ่งขึ้น
่
คนนี้เลยนะฮะ
ยังยืนยันเนี่ย
แต่อย่างมากไปคนไทยมีวัฒนธรรมนะครับคุณเบนซ่า
แน่นอนหลายๆถูกต้องนะคะความเห็นทุกความเห็นส่งมาคล้ายๆกันก็คือมีได้แต่ว่าให้อยู่ในความพอเหมาะพอควร
คือก็ยังชอบอยู่นั่นเอง
ถูกต้อง
นะฮะมากเกินไปก็ไม่ดีเหมือนกันนะฮะเพราะว่าเยาวชนด้วยดูอยู่เยอะครับ
อืม ถูกต้อง
ผู้กองเซโตะซ่าแอบซิ่งชื่อยาวนะ
แต่จริงๆนะหนูแบบ ความเห็นส่วนตัวหนูนิดนึงคือแบบโอเค love scene ก็พอเหมาะพอควรแต่ฉากตบกันเนี่ย
เยอะไปนะ
ไม่อยากให้มีเลย
คำหยาบ
อะไรอย่างนี้เพราะน้องๆดูอยู่น้องๆทำตามจริงๆนะคะน้องๆที่เขาไม่รู้เรื่องอ่ะ
ด่ากันตบกัน ถูก เคยเห็นข่าวที่เป็นคลิปแบบเด็กตบกันไหม
เนาะ ใช่นะสิ
มาจากพวกนี้แหละเขาว่านะไม่งั้นเราคิดไม่เป็นหรอก
เป็นไปได้
ดักกันแล้วจิกหัวแก อะไรอย่างเงี้ยเยอะไป
ไม่เยอะไปนะคะ
ขอแค่จิ๊บจิ๊บก็พอ
อันนี้ก็ถูกต้อง
คุณ Triple X ชื่อก็แบบมา
ชื่อดูล่อแหลมมาก
ชื่อไม่อยากจะจิ๊บจิ๊บแน่ๆเลยนะฮะ
ค่ะ
ไม่ค่ะถ้าดาราศิลปินที่เราชอบไปจูบกับคนอื่นหนูโกรธ
หนูโกรธค่ะ
น้องอิงเห็นไหมจริงผมเหมือนกันนะนักร้องแบบดาราหน้าตาน่ารักน่ารักสวยๆเนี่ยผมยอมไม่ได้ผมอิจฉา
จริงเหรอถ้าสมมุติแบบว่านิชคุณที่ตัวเองชื่นชอบไปจูบคนอื่นไม่ยอมเด็ดขาด
มือไม้สั่น โอ้โหแฟนคลับถึงกับฆ่านางเอกคนนั้นเลยอะ
โอ้โห
ตามไปตบเลยทีเดียวนึกออกไหมเขารุนแรงอยู่นะสมัยเนี้ย
โอเค ค่ะ นะคะ
มากเกินไปก็ไม่ดีเหมือนกันเพราะว่าเยาวชนดูอยู่เยอะ
เพราะ แน่นอน
เด็กจะทำตามกันนะฮะโอ้โหนะหลากหลายความเห็นนะฮะสำหรับช่วงนี้
หลากหลายความเห็นแน่นอนนะคะเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าความเห็นไหนจะถูกใจเราที่สุดนะคะจะได้เมาส์นี้ไปนะคะ
ถูกส่งได้เรื่อยๆเลยนะครับผมรางวัลยังแจกได้อยู่นะฮะช่วงนี้พักสักครู่เดียวช่วงหน้าเจอกันกับเบรกที่3ครับผม